บ๊ายบาย แจ็ค โอ้ เป็นไงลูกสนุกไหม ตัวเปียกเลยเหรอ เอาลงมาแรงเลยไหม <laughs> หมุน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 ไปไหน อ้า ชน มาหาป้ามาหาป้ามาหาป้า ไปไหนวะน่ะไปไหนอ่ะ ไปไหน <laughs> เลี้ยวดิเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายไป โอ้โห โอ้โห โอ้หมุนอีกแล้วเหรอ หมุนอีกแล้วเหรอ หมุนอีกแล้ว เย้ อะไรวะ โอ้ยหมุนหมุนหมุน หมุนอยู่กับที่เลย ปัง ไปแล้ว โอ้ยระวังพี่ระวังชนชนระวังชนระวังชนระวังชนน้องน้อง โอ้ยพี่มาแล้ว เฮ้ยขับเก่งจัง โอ้เก่งอ่ะ แบ็ครอลูกให้ลูกนำให้ลูกนำให้ลูกนำ โอ้โหขับเร็วมากพี่ขับมาช้าหน่อย ลูกช้าหน่อยแซงซ้ายด้วยว่ะ เฮ้ยโรงเรียนสอนขับรถอะไรวะเนี่ย เอาช้าหน่อยช้าหน่อยออกขวาหน่อยออกขวาซ้ายเนี่ยซ้ายขวาเออ เอาแล้วพี่ชนแล้วพี่ชนแล้ว เลยไปก่อนเลยไปก่อนโดนไหมโดนไหมโดนไหม โอ้ขับเร็วขับเร็วมาก อามี่ทำไมรถเล็กจังเลย พี่รอมามีด้วยดิ อุ้ยเลี้ยวด้วยเหรอ เลี้ยวโชว์เลี้ยวโชว์โอ้โหเลี้ยว <laughs> เฮ้ยพีบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย โอ้โห อุ้ย เกือบโดน เย้ ฮะถ่ายวิดีโอครับ พี่เจ พี่ครับเย่ เย่ ไปแล้วเหรอ ต้องรีบมาเลยนะ บ๊ายบายครับ Insidious Insidious
ตัวอะไรอ่ะ จระเข้เหรอ สีเขียวก็มี อ๋อ ยีราฟน่ารักจังเลยอ่ะ ยีราฟมันน่ารักจังเลยโอ้ยมันกินใบไม้อ่ะลูก ใช่ฟลามิงโก
เอาพีชไปไหนมา ไปไหนมาป้าหาลูกตั้งนาน